โครงการนี้ท่านเร่งรัดมา เอาให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้หน่อยนะทุกคน
แต่โครงการนี้ใช้เงินเยอะมากเลยนะคะท่าน
นั่นสิคะใช้เงินและเอกสารและขั้นตอนเยอะแยะมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไร ท่านบอกว่าจะดูแลพวกเราทุกคน
แบบนี้ก็ได้เลยค่ะท่าน
เอ้า เด็กฝึกงานมาพอดีเลย ร่วมมือกันหน่อยนะ
มาฝึกงานนะครับ ไม่ได้มาฝึกโกง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยปวดฟันเมื่อไหร่จะได้พบหมอ
รอมาเป็นชั่วโมงแล้วข้าวก็หิวหิว
โอ้ย เมื่อไหร่หมอจะมาสักที
น้องคะ คิวพี่ผ่านยังคะ
โอ้ถึงพอดีเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
อะไรกัน ฉันก็มารอตรวจโควิด ฉันก็แย่เหมือนกัน ทำไมฉันไม่ได้พบหมอสักที
อ๋อสักครู่นะคะ คิวคุณยังไม่ถึงค่ะ
อ้าว แล้วทำไมคนเมื่อกี้มาได้พบหมอก่อนล่ะ
นั่นน่ะสิ
แบบนี้พวกเราจะไม่ทนแล้ว
ไปคลินิกอื่นก็ได้